ตอนนี้อยู่ที่ Bubble in the Forest
What if I wake up happy? And what if I wake up sad? Sorry if I said something, something that made you mad. Wishing that I could call you. Sorry my service bad. My bad. When I wake up and
อืม จากรอคิวประมาณหนึ่งชั่วโมง วันธรรมดาไม่น่าเชื่อว่าคนจะเยอะมาก ในที่สุดเราก็ได้เข้ามาในร้านแล้วค่ะ
สรุปว่าเราก็ตะโกนอย่างนี้
เออ <laughs> แล้วคนอื่นก็หัวเราะตาม <laughs> ใช่
เหรอคนหัวเราะ
ก็คนที่นั่งหน้าสุดเขาแบบ <laughs> หัวเราะออกมาแล้วก็ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ <laughs> คือใดๆคือแดดร้อนมากค่ะทุกคน จริงๆตรงเนี้ยมันเป็นแบบที่ที่ฮิตที่สุดเลยอะแต่ว่า <laughs> มันต้องมีร่ม ถ้าไม่มีร่มนี่ก็คือนั่งไม่ได้เลยเธอเราอยากว่ายน้ำอะ ค่ะ ก็จริงจังเลยก็ได้นะ เพราะมันก็เที่ยงพอดีปะ
ดีอ่ะ
เพราะวันเนี้ยสั่งแบบนี้บ้างไหม
ชอบไหมเธอชอบไหม
ได้ มาแล้ว ส้มตำปูปลาร้าเมี่ยงทะเล หมูสามชั้นทอดน้ำปลา แล้วก็ข้าวผัดสับปะรด กินเลย
Hold up, hold up. Tell me what the hold up is. I'm a little spoiled. I'll be the first to admit it. I'm not used to laying low about my feelings. Tell the world or write a book when I'm finished. I should thank your mama. Yeah. Look at what she made. Sweating you so badly. I'm in summer with no rain. Yeah, I want it, want it, want it, want it more than I want to. I want it, want it, want it, want it. Tell me what I'm supposed to do.
กลับบ้านเดี๋ยวค่อยมาดู เธอจะ เอาไหมอัน
คนละชิ้นเลยเอาชิ้นเดียวพอไหม
สองชิ้นหรือชิ้นเดียว
ชิ้นอย่างละอัน
เราได้เออเธอฉลาด
จะได้ อันนี้อะเธออยากเอาอันนี้
เธอนี้ต้องต้องกินต้องกิน
เออเราก็ชอบมันม่วง หนึ่ง
จัดเลยจัดถ้าเราอยากกินอันนี้ ขนมต้ม
ที่เธอมันก็ไม่แพงมากอะ
แล้วเราก็แล้วแล้วเธอจะกินเครื่องดื่มเพราะนั่นมันเอ้ยเฮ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 ้ย
ไปลินนี่สุดยอดเลยอะ อ๋อจัดเรียงจัดเรียง เราอยากลองอีกอะเธอ คือหินฝนทอง
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้มันกลัว
เรารู้สึกมันเหมือนหินภูเขาไฟอ่ะ
อันไหนดีเธอเนี่ยไม่ได้แข็งค่ะ จะเป็น summer sunset ค่ะลูกค้าสองตัวนี้จะเป็นน้ำสองสีค่ะ ค่ะ ค่ะ ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท ห้าร้อยค่ะลูกค้า
ร้อนมาก ตรงนี้ไม่มีพัดลมเนาะเธอก็ต้องปีนกลับขึ้นไป
งั้นเดี๋ยวเราต้องกลับ ได้ปีนขึ้นไม่น่ายาก
เอางี้ก็ถ่ายถ่ายอันนี้แล้วก็เข้าไปกินอันนั้นแล้วตอนกลับก็ค่อยออกมาแล้วก็ถ่าย
ใช่เพื่อมุม
ฟ้าที่อยากเราโดนไล่ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะย้ายไปข้างใน
ย้ายไปข้างใน
ย้ายไหม
บอกว่าร้อนมาก
มันร้อนมาก
Cause all I want is you, is you. It takes two.
อะไรนะ
Cause all I want is you,
อันไหนดีเธอ ทำไมมัน slow
is you. It takes two.
ดูดิมัน slow ไม่เอา
All I want is tell me.
เฮ้ย ใจดีจัง
Does the flower in the shade ever feel a little jealousy?
หอ มมากหอมมะลิ
Does it ever go away? All I want is you to answer me right now. Just dance with me right now.
ขอคืนน้ำก่อน
Just dance with me right now.
ปาลี
When I wake up, you're not next to me. Guess I'm missing all your energy. That's all I want. That's all I want.
หอม
Promise I am not your enemy. I just need another memory. That's all I want. Cause all I want is you, is you.
เอามาอีกชิ้นหนึ่ง
It takes two. Cause all I want is you,
ว้าว โอ้โห
is you. It takes two.
ดีค่ะดีดีค่ะ
All I want is you, is you. It takes two. Cause all I want is you, is you. It takes two.